แบงค์แบงค์จะเป็นเสือแทนเรา
เออ เสือแทนเราครับอ่ะเบอร์นะครับ
นะครับ มาแล้วครับเบอร์แฟกซ์ศูนย์สองนะครับ
ศูนย์สอง
ค่ะ
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
สี่
ครับ
สี่หกสามเก้า
ครับ
สี่หกสามเก้าค่ะ
ใช่ครับ
ครับศูนย์สอง เก้าสี่ห้า สี่หกสามเก้าถูกต้องครับ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณคุณฟ้ามากครับ
ได้เลยครับคุณฟ้าครับอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับแหมเราก็คลี่คลายกันไปหน่อยนึง
เออ เรายังมีเวลาเหลือไหมครับเพราะว่าผมผมผมจะได้อธิบายต่อคือเมื่อสักครู่เนี่ยครับเรากำลังคุยว่าเรามีรายได้
โอเค เรื่องเรื่อง financial ละเรื่องตังอาเรื่อง income ละ
อ่าเรากำลังเรามีรายได้จากอะไรใช่ไหมฮะเรามีรายได้จากค่าเช่า
ครับ
มันจะมีกำไรจากค่าน้ำค่าไฟอีกนิดหน่อยส่วนค่าโทรศัพท์ปัจจุบันไม่ต้องไปคิดเพราะทุกคนใช้มือถือหมด
อย่าเรียกกำไรเลยเรียกว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เจ้าของเจ็บตัว
ให้แม่บ้าน
เออ
<laughs> อย่าเรียกกำไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิด
ให้แม่บ้านจ้างแม่บ้านไป
ใช่เอาเอาพอเอามาจ่าย
ว่าเราไปไปชาลูกค้าแพงๆไม่ใช่
พอเอามาจ่ายเอาแต่มันมันก็ต้องแบบคือมันมี
อ่า การเอาไว้เผื่อลูกค้าเบี้ยวจ่ายเบี้ยวจ่ายลูกค้าดีมีดีไม่ดีนะครับอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ นะครับก็คือพอเราได้ได้อย่างที่เมื่อสักครู่เรียนคุณฟ้าไปครับเราเราจะรู้ว่าต่อเดือนเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่หักค่าใช้จ่ายก็อย่างที่ผมบอกมีพนักงานประจำมีแม่บ้านนะฮะแล้วก็มีรปภ
อืม ครับ ความปลอดภัยยามอ่า
นะครับหักเสร็จปุ๊บเหลือ net net เนี่ยเท่าไหร่ อันนั้นแหละถ้าเรากู้ก็ต้องไปคิดอีกว่าเราต้องไปคืนเงินกู้เท่าไหร่
ใช่ ดอกเบี้ยอะไรเท่าไหร่ต่อเดือน
ดอกเบี้ยต่อเดือนเท่าไหร่
ดอกเบี้ยต่อเดือนเท่าไหร่เงินต้นเท่าไหร่ซึ่งถ้าถ้าเงินก้อนนี้จ่ายดอกเบี้ยแล้วเหลือแค่แบบหมื่นสองหมื่นผมก็มองว่ามันก็เหนื่อย
อีกเออ ใช่
ไม่คุ้มที่จะทำ
ไม่คุ้ม
ใช่เขาเรียกว่าไม่ฟีด
เขาถึงบอกไงว่าถ้าเราจะจะทำอพาร์ตเมนต์ต้องมีเงินเย็น
เนี่ยซีรอนกินจริงๆ
อืม
อ่าเงินเย็นก็คือเงินไม่ร้อน
กิน <laughs> ไม่ต้องเอาของเข้ามา
แต่มันเก็บยาวเลยนะมันเก็บยาวนะ
แต่สบายถึงลูกๆหลานๆเลยนะ
ใช่อยู่ได้
ลูกๆหลานๆ
บางคน
ยาว
ก็ทำให้บางทำก็ทำเป็นมรดกให้เลยนะ
มีนะ
ๆอ่าก็ลูกลูกสมมุติลูกไม่เก่งก็วันๆก็นับตังค์สิ้นเดือนอ่ะ
เออ เก็บตังค์อย่างเดียว
ใช่
อืม
ก็ดีเป็นมรดกตกให้ตกทอดให้ลูก
ใช่
ผมบอกแนวคิดนะรายการเรานิดนึงเราจะวิเคราะห์คร่าวๆในเบื้องต้นนะครับแต่ส่วนลงรายละเอียดเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ไปปรึกษานะครับที่ปรึกษาโครงการทั้งด้านความเป็นไปได้ก็ดีหรือสถาปนิกนะครับที่ท่านผู้ชมรู้จักหรืออะไรต่างๆและทำให้มันถูกกฎหมาย
อ่าเป็นนิก เออ แต่แต่จริงๆผมมองว่านะครับสำหรับผมมองว่าจริงๆต้องคุยกันเรื่องของของตัวเลขก่อนนะฮะสุดท้ายเรามันจะไปติดนะฮะส่วนใหญ่ในแง่ดีไซน์ไม่ให้หรอกครับในเรื่องของการลงทุนนี่แหละตัวเลขบางทีมันมีตัวเลขที่เราคิดว่าแบบเราไม่คาดไม่ถึงอะโผล่มาระหว่างการทำแล้วจะจุกหลายหลายหลายเจ้าด้วย
ครับ บางที อ๋อ พูดถึงเรื่องนี้อย่าลืมนะครับภาษีโรงเรียนก็ต้องจ่ายนะ
จุกหลายเจ้านะครับ ใช่
ภาษีโรงเรียนต้องจ่าย
มีอะไร behind the scene เยอะซึ่งแบบทำไปโอ้โหจุกจุกจุกไปเรื่อยๆอ่าโอ้โห
ด้วย บางคนบางคนไม่เคยจ่ายเลยแล้วพอถึงเวลามารวมกันทีเดียวเนี่ยบวมขึ้นมาบานเบอร์มีอีกเรื่องนึงด้วยนะครับพอมันเป็นอพาร์ตเมนต์นะ ถ้าคุณจะทำนะผมแนะนำให้ให้จดเป็นนิติบุคคล
อ่า
เพราะค่าก่อสร้างเป็นหักเป็นค่าใช้จ่ายได้แล้วพวกนี้ขาดทุนสะสมคุณไม่ต้องจ่ายคือคือพอในในบริษัทเนี่ย
อ่า ไม่ต้องจ่ายทีเดียวไม่ต้องจ่ายปุดเดียว
พอมันมีขาดทุนสะสมมันก็ไม่เกิดกำไร
อ่า
เราไม่ได้สอนวิธีเลี่ยงภาษีนะแต่ว่า
ไม่เกี่ยวนะครับนี่ถูกกฎหมายนะเออ
แต่ว่าถ้าเราเป็นบุคคลเนี่ยเขาจะหักค่าใช้จ่ายเพียงแค่ก้อนนิดเดียวแล้วถ้ารายได้คุณเกินเนี่ยเกินแสนเกินห้าแสนเรทมันก็ก้าวหน้า
ครับ ทบเลยครับทบเลยครับ
ปีถัดไป พอมันเป็นปีถัดไปปุ๊บไอ้ค่าใช้จ่ายยี่สิบกว่าล้านนั้นเขาไม่เอามาคิดแล้วนะเพราะนั้นควรจะจดเป็นนิติบุคคล
อืม บางทีเจอได้เงินมาเยอะโอ้โหเจอภาษีแล้วลงไปสุดเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่คุ้ม
<laughs> มีนะครับเดี๋ยวคิดว่า
จะกลายเป็น
นะเพราะฉะนั้นผมว่าอย่างนี้ผมว่าบางครั้งเนี่ยเราลงลึกในเรื่องรายละเอียดซึ่งบางครั้งต้องลงท่านผู้ชมไม่
ครับ
ครับ
งั้นไม่รู้เรื่องหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามอะไรต่างๆนะครับมาที่อีเมลของเราได้นะครับ dotvzz แอทจีเมล
ใช่ครับ
ดอท คอมนะครับ
ที่หน้าจอ
หรือว่าที่หน้าจอนี่เองหรือไปใน Facebook นะครับดูทีวีเป็นแฟนเพจพวกเราหน่อยเยี่ยมชมนะครับติชมได้
นี่แหละครับ ติชมได้ครับมาแซวได้อะไรคุยเล่นได้
พูดไม่รู้เรื่องดูไม่น่าเชื่อถือมาได้เลย
เออ เออครับ
อ่าทีนี้เดี๋ยวนิดนึงเอ่อพอดีเวลายังเหลือผมผมอยากจะจะเรียนอย่างนี้นะครับคือคือการเลือกถ้าถามผมนะอพาร์ตเมนต์ผมแนะนำให้เริ่มจากตลาด
นะครับ
ว่าว่าวันนี้คุณจะปล่อยเช่าในตลาดเนี่ยในในที่ทำเลคุณเนี่ยคุณปล่อยเช่าได้เดือนละเท่าไหร่
อืม เนี่ยสำคัญ
เสร็จปุ๊บคุณไปปรึกษากับผู้ออกแบบว่าถ้าเราจะปล่อยเช่าเดือนละ สองพัน คุณจะรู้แล้วว่าสภาพห้องคุณเนี่ยเออมันจะมีอะไรบ้างจะมีฝ้าไหมไฟจะมีกี่ดวงหน้าต่างจะเป็นยังไงเสร็จปุ๊บนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าต้นทุนคุณจะเป็นเท่าไหร่
จะหน้าตาเป็นยังไง เออ ครับ
เช่นว่าเอ่อถ้าคุณเคยเคยเห็นห้องเช่า สองพัน มันก็ไม่มีอะไรพื้นก็เป็นท้องเรียบๆนะมีไฟดวงหนึ่ง
เหมือน
ห้องน้ำก็อาบ
ซาลาเปาดวงหนึ่ง
ผมเรียก
ห้องน้ำ
เออ
ว่าแฟลตแฟลตได้ไหมแฟลต
ก็อาบ อพาร์ตเมนต์น่ะ
อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์น่ะ
อืม
อันนั้นต้นทุนอ่ะจะถูกตกตารางเมตรหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทต่อตารางเมตร
เอออยู่
แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีฝ้าสวยๆนะใส่ไฟดาวไลท์นะครับแบบเอ่อแล้วก็
อ่า มีเคเบิลมีเคเบิลมีเคเบิลเออ
มีเคเบิลห้องน้ำงามๆมันอาจจะขึ้นมาเป็นตารางเมตรละหมื่น
งามทางเดินสะอาดมี maid มียามมีคีย์การ์ดคีย์การ์ด
ใช่ไหม อ่าใช่ใช่เพราะมันเป็นตารางเมตรละหมื่นปุ๊บนะถ้าคุณปล่อยเช่าได้ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะมันจะเหนื่อย
อ่า ครับ อืม
เงินที่ลงไปคือถ้าคุณมีเงินเย็นมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องกู้แล้วถ้ากู้เกินครึ่งนะมันไม่เหลืออะไรจริงๆ
มันจะปั่นต่อเดือนคือคุณวิ่งเลยครับไม่ได้เสือนอนนะครับเสือวิ่งเลยครับเสือเสือเพ่นนะครับเสือเพ่นนะครับ
ผมทำแบบร้าน ผมทำอาหารแบบร้านอาหารได้ไหมผู้หญิงให้เช่าถูก จะได้ดึงผู้ชายเป็นไปได้ไหมครับ
เฮ้ยอย่างนี้ก็
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยน่าสนใจนะ
เขาอยู่คนละห้อง
ผมก็นอกประเด็นไป
การ
เขาอยู่
ซะไง
การตลาดใหม่การตลาดใหม่
คนละห้อง
ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เหมือนร้านเหล้าไม่เหมือนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมว่านะครับรายการเราเนี่ยอย่างที่บอกคลี่คลายในเบื้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ต้นบางครั้งวันนี้อาจจะเป็นเรื่องเครียดนิดนึงแต่ผมอยากบอกว่าสิ่งสำคัญ
เป็นหลักการที่ต้องรู้ในขั้นต้นที่จะทำอะไร
อพาร์ตเมนต์เนี่ย keyword มันสิ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้แง่ออกแบบอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวครับก็หาแก้แก้ปัญหาเฉยๆเองนะ
ใช่
ตัวเลขตัวเลขนะครับและที่เรามาวิเคราะห์หรืออะไรต่างๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลสรุปเนื้อหาวันนี้กันคร่าว
ครับตัวเลขครับ ครับ ครับ
ครับ
ๆนะครับเทปสดครั้งหน้า
อ่าข้างหน้า
ศุกร์หน้าที่เราจะ
อ่า
ข้างหน้าจะเป็นอะไร
พบกัน
แมตช์หน้าแมตช์หน้า
ข้างหน้าจะเป็นอะไร
อ่าท่านผู้ชมอาจจะรอดูกันแล้วว่าหรือไม่ชมกันอีกต่อไปก็ได้
เอาชมนะครับชมนะครับ
ชมเถอะชมเถอะครับชมเถอะ
ชมเถอะนะครับเทปหน้า เขาว่ากันว่า
เขาอีกแล้วเหรอ
เขาอีกแล้ว
ไอเขาอีกแล้วอะใครอะ
เขาว่าใคร
อยากเป็นเจ้าของ Hip Hotel
โรงแรมสะโพกเหรอ
คุณก็ตลกไปเรื่อยแหมโรงแรมสะโพก
อ๋อ ก็ Hip Hotel ไง
โรงแรมเดินเดิน
อ๋อโรงแรมเดินเดินโอเค
โรงแรมฮิปฮิป
H จุด
โอเค
I จุด P จุดคำ
อ่า
อ๋อผมก็นึกว่าเอช
ย่อแม่
ไอ พี Hip
High Identity Personal ก็คือ
ตี้ personal
อ๋
แหมโรงแรม
โรงแรมที่
อ
ที่
แบบมีความเฉพาะครับในภาษาออกแบบ
อ๋อครับครับ
ความเป็นตัวตนเฉพาะมาก
นะใครอยากเป็นเจ้าของ Hip Hotel ผมอยากบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะ
ตึกแถวธรรมดา
ห้องปกติเนี่ยนะให้เช่าคืนละไม่ได้ให้เช่าเดี๋ยวให้มาพักกันเนี่ยคืนละ
ไปเนี่ย
อ่า
พันเดียว
ครับ
เป็นฮิปปะ
แต่พอเป็นฮิปเข้าไปเป็นยังไงคุณส่งให้
แปดพัน
โอ้ย ได้หลายตังค์อยู่ที่ว่าคุณมี concept อะไร
เออ
คุณจะเรียกเป็นหมื่นก็เรียกได้นะ
ใช่
ถ้าคอนเซ็ปต์คุณถึง
บางทีต้องจองเป็นบุ๊กเป็นเดือนๆนะใช่ไหม
ใช่มัน book เป็นเดือนนะ
ก็ high season
เราต้องสร้าง character ของเราขึ้นมา
เราจะไปเจาะ Hip Hotel
ครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันครั้งหน้า
โอ้โหโรแมนติกนะ
ทำเลดีมากเพื่อนคุณรวยอีกแล้วอ่ะ
ผมมีแต่เพื่อนมีตังค์
สังคมดีนะเนี่ย
ทำไมมันไม่เผื่อแผ่มาถึงผมบ้างเนี่ย
แนะนำให้ผมบ้างดิเพื่อนคุณเนี่ย
นะเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเจ้าของ Hip Hotel ผมว่ามาดูกันศุกร์หน้า
ครับ
ครับ
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มพบกับพวกเราในรายการคุณมีที่
เรามีทาง
เรามีทางซ้อมกันมาดีมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็นะครับพอแต่เพียงเท่านี้เถอะนะครับ
ครับ ครับโอเค
โอเคนะครับกลับมาพบกัน
ครับผม
ฝันดีครับ
ศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ